ไปต่อเลย
แม่ตกใจไหมครับแม่ตกใจไหม อ่ะอ่ะต่อยังไงดีอ่ะ
เอาเพลงเอาเพลงมากับเป็นยังไงบ้างได้ร้องเพลงอีกแล้ว
ได้ร้องเพลงอีกแล้วดีใจกำลังจะมีซิงเกิลที่สามซึ่งฝากด้วยก็เขียนจากชีวิตจริงในช่วงนี้เหมือนกัน
อ่า เออ
ซิงเกิลที่สามก็ต้องเป็นจีบแล้วใช่ไหมคะ
ก็เป็นช่วงเวลาของการจีบ
เออ
เป็นเพลงเกี่ยวกับอะไรเนื้อหา
ก็เป็นแบบช่วงเวลาแบบการจีบกันอะไรอย่างเงี้ยว่ารู้สึกยังไงก็เดี๋ยวฝากติดตามก็คือทุกๆเพลงอ่ะมันจะผ่านแบบ
เออ
ก็เขียนมาจากไม่ได้เขียนเองค่ะแต่ว่าเป็นเป็นการ brief เหมือนตอนนี้ทางความรักก็มาจากชีวิตเราตอนจีบแบบไม่จีบก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต
ชีวิตเรา อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าเอออยากอยากเขียนเพลงต่อไปให้มันแบบเออก็เกี่ยวกับชีวิตช่วงนี้ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่ามันเริ่ม
อ่าแล้วชีวิตช่วงนี้ของเราเป็นยังไงอ่ะ
ก็จีบแบบจีบ
อ่าเขียนให้เขาเลยหรือเปล่าคะ
เนื้อเนื้อเพลงมันประมาณไหนคะ
แต่ไม่ได้อยู่ในช่วงทดลองจีบใช่ไหมครับก็คือจีบเลย
ไม่ไม่ทดลอง มาจีบอยู่คนเดียว
เออ
อนุญาตให้จีบคนเดียว
เออก็เลยไปทะเลด้วยกันได้แล้ว
ก็ ก็อยากไปเงียบๆอยู่แล้วมันไม่เงียบ
เออ
อ่ะสรุปแล้วสรุปไปด้วยกันเหรอ
ยังไม่ได้พูดอะไรเลยบอก
เออทริปทริป
เออ
เสียงสูงมากเลยอะ
บอกว่า
ทริปทริปอื่นๆจะมีหลายคนทริปนี้มีกี่คน
ก็มีสองคน
เออ
ไม่ก็ว่างกันอยู่สองคนคนอื่นไม่ว่างไง
เออใครชวนใครก่อนใครชวนใครก่อน
ก็ก็เขาส่งมาว่าเขาว่างวันนี้วันนี้เราก็เลยบอกโอ๊ยเราก็ว่างเหมือนกันเลย
ค่ะ แล้วไม่ติดงานอะไรเลยเหรอ
อันนี้คือจังหวะจริงๆหมายถึงว่าเราไม่ติดจริงๆหมายถึงว่าไม่มีถ่ายละครเขาก็มาบอกก่อนว่าเขาว่างเหมือนก็มาถามว่าว่างหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้ว
เออ ค่ะ อ่า
หรือว่าเพื่อนทุกคนเคลียร์ทางเคลียร์คิวทุกอย่างไว้ให้เราสองคน
จังหวะมันได้ ไม่รู้เหมือนกันแต่คนอื่นไม่ว่างไงก็เลยแบบเอองั้นก็แบบไหนๆก็มีเวลาอะไรอย่างเงี้ยเพราะจริงๆก็ไม่ค่อยได้มีเวลาเท่าไหร่
มาอย่างเงี้ยอย่างสมมติว่าผู้ชายที่จีบเราเขาชวนเราไปทะเลต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
เตรียมชุด
ฝากไว้เผื่อเอ้าเผื่ออยู่ดีโทรเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
เอ อคำถามนี้ คำถามนี้คำถามนี้แรงว่า
เราจะได้เตรียมตัวถูก ไม่ละไม่เอาแบบมุมเรามุมเรามุมเรา
อ่ามุมเรามุมเราเริ่มต้น
มุมเราว่าถ้า
เออไม่ใช่มุมว่าโอบชวนเราไปแล้วมุม
ว่าถ้ามีผู้ชายที่จีบ
เออมาชวนเราไปทะเล
ชวนเราไปทะเล
เออ
ก็ซีด
ก็ก็ดูก่อนว่าว่างไหม
อ่า
อาคิวได้ก็ถ้าเราอยากไปเราก็
ค่ะ
เออ
ก็ไปได้
เออ
เออ
เราก็ก็เตรียมชุดสวยๆไปแล้วเราก็
สักกี่ชุดดีสักกี่ชุด
ที่เตรียมไปอันนั้นไปแป๊บเดียวนะแต่เห็นที่ลงรูปไหม
เออ
อ่า
ประมาณสามชุดแล้วนะ
อ่า
ฝากติดตามตอนต่อไป
แล้วมีอะไรอีกต้องเตรียม
เออ
ไม่พอจริงๆเขาชอบถ่ายรูปเขาก็จะบอกว่าแบบอุ๊ย
อีก เลยเลยรู้ช่างภาพเลยเหรอว่าเป็นใคร อะยังไงต่อยังไงต่อ
อ่ะต่อได้เลยต่อได้เลยต่อได้เลย
ไม่มีเรื่องโป๊เกิดขึ้นที่นี่
ต่อได้เลย
อ่ะเขาชอบถ่ายรูปแล้วยังไง
เขาเขาชอบถ่ายรูปเขาก็จะบอกว่าแบบเออแบบก็เตรียมชุดไปเยอะๆแต่เราก็แบบเรารู้สึกว่าเออก็ไปพักผ่อนไม่ต้องทำอะไรหรอกอะไรอย่างเงี้ยเขา
อ่า
ขนาดไปพักผ่อนยังเตรียมไปสามชุดเลยเนอะ
ก็อยากถ่ายรูปให้ ก็เขาอยากถ่ายก็แบบเออก็เอาชุดไปให้ถ่าย
เออ เอ อ
มุมเรื่องมุมใดๆเอ่ยอย่างเงี้ยเขาแบบโปร
ซีดตลอดเนอะ
รู้มารู้มุมเรามารู้ไหมว่ามุมนี้เราสวยมุม
หรือยังครับคุณ เออ
บรีฟเยอะหรือเปล่าบรีฟเยอะ
นี้เราน่ารัก
ไม่ไม่ก็ปล่อยเป็นธรรมชาติเลยค่ะเขาก็จะกดกดของเขาเอง
หรือเปล่า
ร้อยช็อตไหมคะ
ถ่ายเขาก็จะบอกเอ้ยตรงนี้สวยอันเนี้ยถามเยอะเล่าหมดแล้ว
ทุกคนอยากรู้
หมดแล้วก็เขาก็จะแบบบอกเอ้ยตรงนี้ไหนลองยืนตรงนี้อะไรเงี้ยคือไม่ไม่ต้องขอร้องให้ถ่ายเลยอะค่ะ
จริงๆตั้งใจจะจะเปิดเผยไหมว่าช่างภาพเป็นใคร ตอนแรกอะที่คิดไว้
คือพยายามทำตัวเป็นธรรมชาติสุดๆหมายถึงว่าเราก็อยากให้เขามีรูปถ่ายบ้าง
เออ
ก็ไม่ได้ไปบังคับอะไรว่าแบบอย่าลงรูปนะ อย่าบอกใครว่ามาที่เดียวกันหรืออะไรก็ทำตัวธรรมชาติไปถึงว่าถ้าเขามีรูปตรงไหนสวยๆแล้วเขาอยากลงก็ลงได้เราก็ไม่ได้ห้าม
แต่อึ้งไหมที่มีคนซูมแว่น
ซูมแว่น
อีแวนเนี่ยโป๊ะจริงยอมรับ ยอมรับโป๊ะคือหมายถึงว่าลงไปแล้ว
เออ
แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยแล้วเขาก็แบบมาบอกว่าเฮ้ยทำไงดีทำไงดีแบบ
เออ
สีเสื้อเรามันเด่น
ว้าย
ไว้เลย
ว้ายชุดนี้ด้วยแล้วเราก็อยากลงชุดนี้ทำไงดีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเออไม่เป็นไรหรอกก็ปล่อยไปตามธรรมชาติ
อะไรคนอยากเห็นภาพคู่ก็ยังไม่เห็นในคลิปนี้ได้มีการถ่ายภาพคู่ยังครับ
มันก็มี
เออ
แต่ว่าแบบ
ดีๆมีหรือไม่มี
โอ้โหเอาดี
มันก็มีแต่ว่าถ่ายเล่นๆกันเอง ไม่ได้เป็นภาพที่คนอื่นถ่ายให้เพราะไปกันสองคน
มันต้องรอเลิกอะไรลูกถึงจะได้ลงได้
ไม่เพราะจริงๆแล้วการที่เราแบบลงไอจีมันก็อยู่ตรงนั้นตลอดไปเวลาเราลงอะไรเราก็ไม่อยากลบไงเข้าใจใช่ไหมถ้าเกิดว่าเออวันหนึ่งเรามั่นใจเดี๋ยวเดี๋ยวลงให้ดู
แสดงว่าการที่คนอื่นแอบถ่ายเราสองคนลงก็ไม่ผิด
เออ
มันเต็มมันเต็มเลยตอนนี้ทำไงดี
เห็นไหม
มันธรรมธรรมชาติไปอันนั้น
จริงๆกดไหมแบบเอ่อกังวลไหมว่าเออจะฉันสะดุดมุมสวยไหม
จริง ๆอ่ะไม่ได้กังวลว่ามันจะเป็นอะไรไหมแต่ว่าจริง ๆ มันก็เหมือนแบบไม่เขาเรียกว่าอะไรดีจริง ๆ มันก็เป็นเวลา private แต่หมายถึงว่าเราก็เข้าใจได้แบบคนก็แบบอยากเห็นอยากแบบเออแบบเขาแบบฟินในความน่ารักอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบก็โชคดีที่ภาพที่มันออกมามันน่ารัก ถ้าเกิดเป็นหนูยกมือไปตบเขาอย่างเงี้ย
ก็น่ารักซึ่งมันมีฉากนั้นจริง
ก็
ซึ่งมันมี
มันมีเหรอ
เหรอฮะ
ซึ่งมันอาจจะเกิดขึ้นก็ได้นะคะเวลาเขาหยอกเอินเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะยกมือตบเขาก็โชคดีที่มันไม่มีอะไรอย่างนั้นหลุดมา
แสดงว่าภาพคู่ก็ยังยังไม่เห็นจากเราแต่เห็นเป็นเรื่องเราไปก่อนอย่างนี้หรอ
ใช่ก็ให้ลุ้นๆมันก็น่ารักดีก็ให้เขาจีบเราไปเรื่อยๆก่อน
วันที่
ให้ให้กี่คะแนนในการรูปถ่ายช่างภาพคนนี้
เต็มสิบ
เออ
เพราะอะไร
ยังไม่บอกคะแนนเต็มเลย
เพราะอะไร
อะไร
เพราะอะไรเพราะเดี๋ยวไม่เดี๋ยวเขาไม่ถ่ายให้อีก
แสดงว่าเป็นช่างภาพที่ถ่ายรูปและถูกใจเรามาก
เขาถ่ายรูปเก่งหมายถึงว่าเขาก็จะรู้ว่าแบบ เอ้ย คือเขาไม่ได้ดูแค่เราสวยเขาดูองค์ประกอบอย่างอื่นด้วยหมายถึงว่า
อ่า
ต้นไม้แสงอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้ดูแต่เรา
แต่เราก็
แสดงว่าเขามองเราทุกมุมว่าเราสวย
เขาก็ถ่ายไปเรื่อยๆ
เออ
ถ่ายไปบางทีก็ถ่ายวิดีโอเราก็พูดอะไรไปเรื่อยไปเปื่อยอะไรอย่างเงี้ย
เราก็เก่งเหมือนกันนะ เราก็ถ่ายเขาหล่อ
หนูถ่ายรูปเก่งเหมือนกัน
เออ
อย่ามาบูลลี่ค่ะ
ไม่มีใคร
ใช่เพราะว่า
ชม
เขาชอบบูลลี่ว่าหนูถ่ายรูปไม่ได้
ทำไมอ่ะกล้องเขากล้องเขาดูกล้องเขาดูแพงอยู่นะ
ก็เขาใช้กล้องดีมันเลยสวยไงเราถ่ายเขาสวยเอ้ยถ่ายเขาดูดีด้วยกล้องมือถือนะคะ
อ่าแล้วเราว่าเราว่าเราถ่ายเขาหล่อไหมคะ อืม
หนูก็ snap ในจังหวะที่มันดี
เขาหล่อ
อ่าเขาหล่อเขาหล่อเขาหล่อไหมในมุมเราอ่ะ
หรือเราคิดว่ามุมไหนเขาหล่อ เออมุมไหนเขาหล่อ
เขาหล่อไหมเขาหล่อไหม
มันต้องแบบเราเป็นช่างภาพเราก็ต้องมองว่ามุมเนี้ยแบบต้องหล่อ
มุมธรรมชาติไม่เก๊ก
อ่า
ก็คือกดกดไป
ยิ้มมายิ้ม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 
ก็ยิ้มก็ยิ้มก็ดีไม่ยิ้มก็ดี
เออ
ใช่ใช่ใช่มุมนี้เปล่าที่ตกหลุมรักเขาอ่ะ
เออ
โอ๊ยเดี๋ยวทำไมเวลาเขาโดนถามมันไม่เป็นขนาดเนี้ย
แป๊บนึงฉันไม่เข้าใจคู่นี้ทำไมต้องติดตามผลงานการดูข่าวเหมือนกันเลยเนี่ย
เออ
มันไม่เป็นแบบเนี้ยตอนเขาโดนถามมันดูแบบ
เออ
อ่า
อ่า
มันดูจริงจัง
ก็เขาบอกเขาจีบเขาตั้งใจจะจีบเขาเต็มที่เขายิ้มแบบ
เออ เขา
มันดูซีเรียสมันดูจริงจังแล้วพอเป็นเราอ่ะเราดู
ไม่อกเขาสู้ใหม่เขาสู้
เออ
เราดูแบบโอ๊ยเขินแบบไม่ไหว
ใหม่
แสดงว่าเราไปดูเหมือนกันใช่ไหมตอนที่เราสัมภาษณ์เสร็จอ่ะ
หลายคน เออ
ดูหนูอยากรู้ว่าพี่ถามอะไรเขาบ้าง
เออ
อ่า
แล้วมันไม่เห็นเป็นอย่างนี้เลยคำถาม
หลายคนแซวว่าคุณสองคนจะจีบกันผ่านไมค์ตลอดไปใช่ไหมคะ
อันนี้เรื่องจริงหมายถึงว่า
เออ
จริงๆบางคำถามอ่ะบางคำถามที่พี่ถามเขาหนูยังไม่เคยถามเลย
เธอตอบตรงไง
แล้วคุณเชื่อไหมว่าตอนนี้เขาดูอยู่
เชื่อ
เออ
อ่ะอย่างวันนั้นที่ดูล่าสุดเธอคิดว่าคำถามไหนที่รู้สึกว่าเธอฟังแล้วอืม
เขาไม่กล้าถามฉันแน่
เออหรือว่ายังไงหรือคำถามไหนที่โดนใจถูกใจ
ไอเราก็ลุ้นไงว่าแบบเออเขาจะเล่าเรื่องวาเลนไทน์ไปถึงไหนนะ
อ๋อ
เขาจะเล่าไหมว่าเรา
อ่าแต่เขาเล่าว่าเขานัดเธอแต่เธอวันนั้นเธอบอกเธอเขาไม่ได้นัดเธอ ฉันจำได้
คือเรื่องเป็นอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชม
อ้าวนี่มีความจริง
เออ
ความจริงก็ฟังจากหนูค่ะเขาจะพูดเล่นพูดจริงสลับไปสลับมาแต่หนูจะพูดความจริงเสมอ
อ่า อ่า อ่า
ก็คือไม่มีอะไรก็เขามาชวน
อ่า
แล้วเราก็ว่างอยู่แล้วแต่เราก็เล่นตัวนิดนึง
อ่า
ว่าเอ๊ะ ไปดีไหมนะอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเขาถามว่าอยากกินร้านไหนเราก็ส่งชื่อร้านไปเลย
อ่า
ก็คือเราเตรียมไว้อยู่
อ่า
เลิศ
แล้ว
คือเราเตรียมไว้หมดแล้ว
คิดตั้งแต่ คิดตั้งแต่ปีใหม่
อันนี้เลิศอันนี้เลิศ
เรา เรา
จริงจริงจริงๆคิดแล้วเนาะคิดไปแล้ว
ฉันเอาตัวเองเป็นมาตรฐาน
เตรียมเตรียมไว้ล่วงหน้ากี่วัน
มันมีร้านที่เราอยากไปอยู่แล้ว
อ๋อ
อ๋อ
แล้วทีนี้เขาก็เป็นคนแบบเออไม่ค่อยรู้จักร้านอาหารมากมายอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอ
ตามใจ
เออ
กว่าให้เราเลือก
เออค่ะ
แล้วเป็นคนมีร้านอาหารอยู่ในหัวเยอะ
เออ
เรา
อืม
เราเราแอบจองไว้ด้วยไหมคะเพราะว่าช่วงวาเลนไทน์มันจะเต็มเต็มบ่อย
ไม่ต้องแอบจองก็จองเลย
เลยเหรอ
ไม่ต้องแอบจองแล้วก็บอกเราอยากไปร้านนี้เขาโอเคไหมเพราะเราก็ยังเหมือนมันอยู่
เออ
อ๋อ
ในช่วงเรียนรู้ว่าเราไม่รู้ว่าเขาชอบกินอะไรสไตล์เดียวกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออและอีกอย่างหนึงเขาบอกว่าเราจับโป๊ะเขาได้ว่าเขาจะเตรียมเซอร์ไพรส์อะไรนู่นนี่นั่น
ใช่ก็พอเขาให้มาเราก็ คิดไว้แล้วต้องเป็นอันนี้
แสดงว่ากุหลาบเลโก้ไม่ได้เกินความคาดหมายหรอ
อะไรอย่างเงี้ย ใช่เพราะเรารู้ว่าเขาชอบต่อเลโก้ไง
เออ
แล้วเราก็รู้ว่าเขาแพ้ดอกไม้ว้ายรู้เยอะจังเลยพอแล้ว
ปล่อยโป๊เอง
อีพูดอีโผ
อะไรเป็นอ่ะอันเนี้ยได้หลายโอ้โหเก็บไว้สองงานอื่นบ้างไหม
ใช่ใช่
อ่ะต่อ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 อ่ะรู้รู้อ่ะรู้รู้ยังไงทำไมถึงรู้อ่ะรู้
ปะ
ไม่รู้ตั้งแต่รู้จักกันแรก ๆ แล้ว เพราะว่าเขาแบบแพ้ดอกไม้อะไรอย่างนี้
จ้ะ
ตั้งแต่ตอนที่ไปเล่น เอ็ม วี ให้อะไรอย่างนี้
แต่ว่าเราเก็บรายละเอียดเยอะเหมือนกันนะ
เริ่ม
ก็เขาแบบตอนที่มาแสดงความยินดีเขาก็ไม่เคยให้ดอกไม้เห็นไหมเขาเลยให้เป็นต้นไม้
ให้กระถางมา
เออเพราะเขาแพ้ดอกไม้แค่นั้นแหละ
แต่แต่มันแต่มันก็ว้าวไหมสำหรับเราแบบว่าเออ
ดอกไม้เลโก้ของคุณ
มันก็ดูมีความตั้งใจดีค่ะ เขาก็จะพูดเสมอว่าเออตั้งใจทำให้
คะแนนขึ้นมาคะแนนขึ้นมา
ก็ดี หมายถึงว่ามันคะแนนขึ้นอะไรมันก็จีบอยู่คนเดียวมันไม่ต้องเทียบกับใครไง
เออ
เราให้เวลาการจีบเขาถึงช่วงไหนอะที่เราจะยอมเลือก
เป็น
เป็นแฟนได้เลย
อีกข้างหนึ่งอะไรเงี้ย
สงกรานต์
ใกล้แล้วนะ
เทศกาลต้องเป็นเทศกาลเนี่ยก็เลยถาม
สาดน้ำพอดีไงเออ
การ
ปีใหม่วาเลนไทน์สงกรานต์เออ
สงกรานต์ แรงงาน วันแรงงานหรือว่าอะไร
ก็เดี๋ยวดู
หรือว่า
วันแรงงาน
เทศกาลต่อไปของวันแรงงาน
วันแรงงานว่า
วันแรงงาน
หนึ่งพฤษภา
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอไม่รู้เหมือนกัน
เอออ่า
ก็ไม่รู้เหมือนกันจริง
เออ
ๆ ไม่อยากเร่งอะไรเลยอ่ะเหมือนแบบอยากให้มันเป็นธรรมชาติก็ดีใจที่คนแบบติดตามแล้วก็รู้ว่าเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อ่าฮะ แต่เขาพูดยังครับว่าแบบเป็นแฟนอะไรเงี้ย
ยังยังไม่มีค่ะเขาก็รู้ว่าเราเรารู้สึกยังไงด้วย
อ่า
คือตั้งแต่แบบเริ่มทำความรู้จักกันอะไรเงี้ยเขาก็จะรู้ว่าเราค่อนข้างซีเรียสเรื่องความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยจริงๆเขาก็ซีเรียสจริงจังเหมือนกันเราก็เลย
อืม
แต่แฟนคนนี้ใส่ใจไหมคะ
รู้สึกว่า
แต่แฟนคนนี้ใส่ใจ
ตั้งใจเป็นคนตั้งใจ
อืม
หรือเขาไม่กล้าขอเราเป็นแฟนเพราะเราบอกว่าอยากให้เขาจีบไปเรื่อย
ที่จริงมันก็เป็นช่วงเวลาที่ดี หมายถึงว่ามันก็ไม่ มันไม่มีจุดนี้มาสักพักหนึ่งแล้วไงในชีวิตนะเพราะเราก็มีแฟนคนเดียวมาตลอดใช่ไหมล่ะ
แล้วคำอืม และคำพูดมันเปลี่ยนขึ้นมันเปลี่ยนไหมคุณเออคำ
มัน
เปลี่ยนไหมคุณคุณคะ
พูดแทนกันอย่างเงี้ย เออ
คุณคะ
เออ เธอเธอเธอคำพูดมันเปลี่ยนขึ้นไหม
เขาเรียก
ตั้งแต่วาเลนไทน์มาอย่างเงี้ย
เขาเรียกเหมือนเดิมตั้งแต่รู้จักมาก็เรียกเหมือนเดิม
ที่รักอีกป่ะคะ
ที่รัก
เนี่ยเออเออเออ
เตงเตงเตง
เออ
เขาเรียกว่าอะไรพี่ปัง
เตะเตะ
เตง
ก็เรียกเธอไงเขาก็เคยบอก
อ่า
เธอ
เออ
ปางให้คะแนนการจีบเขากี่คะแนนนะครับตอนนี้ณตอนนี้
อุ๊ยให้เยอะเดี๋ยวก็เหลิงไม่พูดดีกว่า
อ่า
อ่า
แป๊บนึงแป๊บนึงบอกฉันหรือบอกเขาเนี่ย
เขาดูอยู่
ดูอยู่
คะคะแนนคะแนน
เท่าไหร่เท่าไหร่
เอออย่างเวลาเขาอย่างอย่างเวลาเขาเรียกเธออย่างเงี้ยมีมีมีต่อท้ายแบบเธอจ๋าอย่างเงี้ย
คะแนนมันเต็มเท่าไหร่อะคะ
ในชีวิตใคร
ก็ไปถามเขาเอง
น่าจะต้องมี
เออไม่โยนอีก
เดี๋ยวดูอีกเดี๋ยวโยนดีกว่
โยนแล้ว
เดี๋ยวออกงานวันที่หนึ่งเหรอเขาออกงานวันที่
า
เออ
หนึ่ง
ไปถามเขาเองว่าเขาเรียกว่าอะไร
เออ
อ่า
เออ
ตอนนี้คือใช้สื่อเป็นเครื่องมืออยู่
เออ
ใช่ เพราะก็บอกแล้วไงว่าบางคำถามหนูยังไม่ถามเลย
เอ
แต่ตอนนี้
เอา
อ
ยังไม่
ฝากพี่ได้นะอย่าถามอะไรเขา
อยากถามอะไรอ่ะ
เออมีอะไรสงสัยไหมมีอะไรสงสัยไหม
เออมีอะไรสงสัย
อุ๊ย
แสดงว่ามีแสดงว่าคุณมีคุณได้ฟัง
ไม่ชอบการยักไหล่แรงมาก
พิมพ์มาบอกพิมพ์มาบอกพิมพ์มาบอก
คุณมีอะไรสงสัยก็ถามได้เลยคุณโอบนิธิ
ไม่มีไม่มีไม่มี มีอะไรอยากบอกก็บอกมาได้เลย
โอ้
เขาบอก
บอก
เป็นแฟนกันนะ
แต่เขาบอกรักอะ
แล้วเขาบอกรักอ่ะ
โว้ยไม่กล้าหรอก
อ้าวท้าทาย
เออคุณอย่าท้าคุณโอบนิธินะคะ
ท้าทาย
จดไว้พี่จดไว้
เออ ท้าบอกรักกลางวงสื่อแล้วเขาบอกรักจริงล่ะ
เขาไม่กล้าหรอกค่ะ
อืม
อ่ารอเลย
อ่ะสุดท้ายแล้วถามเพลงนี้อ่ะสุดท้ายเพลงนี้จะให้เขามาเป็นพระเอก
มีแบบท้าทาย
เอ็ม วี ไหมเพราะว่าพลาดกันมาหลายรอบแล้ว
อ่า
ก็เคยไปเล่นแล้วไม่เอาแล้วเดี๋ยวมันซ้ำเคย
เอา
มันเป็นภาคต่อไง
ไปเล่นให้เขาด้วย
อันนี้เพลงเราไง
อืม
เดี๋ยวมันจะเดี๋ยวมันจะเขินเกินไม่เอาไม่เอาไม่เอา
แล้ว เอาเดี๋ยวมันจะเขินมันจะเคลิ้ม มันจะเขินมันจะเคลิ้มคุณเอาดีๆเออ
ก็ให้คนเดานิดนึงได้ไหมว่าแบบเออมันเข้ากับชีวิตช่วงนี้ก็อย่าไปชี้เป้ามาก
อ้าวแต่ถ้าเพลงมันหวานมากแล้วถ้ามันไม่เป็นแบบคู่จริงมาเล่นแล้วมันจะไม่อินหรือเปล่าคนดู
มันอินสิมันอินเราก็จินตนาการอะไรบ้างก็ได้
แต่นี่มันเรื่องจริงของเรานะ
อืม
มันเรื่อง แหมที่ผ่านมาก็เรื่องจริงฉันยังไม่เอาคนจริงเลย
ย้อนกลับย้อนกลับไปฟังเพลงแรก
เออ
นิทาน
จะให้เอาคนจริงมาเล่นไหมล่ะ
เออ
เออนิทานความรักเพลงแรกเลยค่ะ
เออ
จะขอโทษ
เออ
โอเคค่ะ
คุณคุณ คุณอะไรอีกเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งคุณบอยเจี๊ยบเขาบอกว่าเขา
ค่ะ
เขาพร้อมเป็น
พร้อมที่จะเป็นแบบว่าญาติผู้ใหญ่ของเจ้าบ่าวแล้วคุณ
เท่าแก่แล้ว
พี่เจี๊ยบพี่พี่เจี๊ยบเนี่ยเจอกันทีเดียวค่ะแต่
อืม
เออ
ว่าเป็นพี่ที่น่ารักมากจริงๆแล้วตอนที่ไปเขาก็ หนูทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากยิ้มแล้วหัวเราะเพราะว่าเขาขายของแน่นมาก
ขายของเรา
ของ
ขาย
เหรอ
ขายของหรือแซว
ขายน้อง
เขาขายเขาขายชา
ขายน้อง
อ๋อ
บูแต่ไม่พูดถึงชาบูเลย
เขาพูดถึงคุณโอบ
แต่ขายน้อง
ขายผู้ชาย
ขายน้อง ขายคนที่นั่งอยู่ตรงข้ามหนู
อ่ะ แล้วเราเคิร์ฟมามี ซี เอฟ มาถ้าเขาขายมาขนาดเนี้ย
มันโอ้โหมันมันมาแรงเกิน
ยกยกยกตัวอย่าง
เออ
เร็วเหรอ
การขายของพี่เจี๊ยบเออ
ยกตัวอย่างเออยกตัวอย่างการขายหน่อย
มันยกให้เลย
เช่น
ปางน้องพี่เนี่ยนะ
เออ
ปับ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 
เออ
เออ
ค่ะพี่
เออ คุณเจี๊ยบจัดโปรไหมคะ
ฟังที่เจี๊ยบพี่บอยเลย
เออ
เออ
ใช่แล้วก็ขอถ่ายรูปแกก็ keep scene อะไรให้เสร็จสรรพ เราเออเราก็แบบเป็นเด็กอะเนาะเราก็แบบได้ค่ะ ตื่นเช้ามาเจอแคปชั่นโอ้โหแทบเป็นลม แต่น่ารักดีค่ะพี่เจี๊ยบเขาก็บอกเออเขาเขาดีใจที่แบบว่า เห็นน้องเขามีความสุขอะไรอย่างเงี้ยเราถ้าทุกคน happy หนูก็ happy แต่ว่าหมายถึงว่าแบบก็ให้เวลากับมันแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะฝากเพลงหน่อยไหมฝากเพลง
ฝากเพลงใหม่ด้วยค่ะกำลังจะเนี่ยค่ะเดี๋ยวเสร็จจากงานนี้ก็จะไปเข้าห้องอัด
เออ ค่ะ
ค่ะก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่น่ารักน่ารักเขียนจากชีวิตจริงเหมือนเดิม
จ้า
เขารออยู่ที่ห้องอัดแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อัดเสียง
ใช่สิคนที่เขียนเพลงให้ฉันเขาต้องรออยู่
มาก เออ